วันนี้เราจะมาทดลองใช้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ยี่ห้อ FOXSUR ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ charger ใช้กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ ก็คือคุณสมบัติของเครื่องชาร์จนี่คือ สามารถจะซ่อมแบตเตอรี่ได้ และมีระบบป้องกันการ ต่อผิดขั้ว หรือการ short circuit และมีป้องกันการชาร์จเกินด้วยนะครับ สำหรับ รุ่นนี้ก็สามารถจะใช้ชาร์จรถยนต์แบตแบบ เอ จี เอ็ม รถมอเตอร์ไซค์ แต่ที่ที่ที่บอกว่า สามารถจะซ่อมแบตเตอรี่ได้ เบื้องต้นก็ เสียบแบตเตอรี่ได้เลยครับ เสียบขั้วบวก ครับ พอเสียบ ปั๊บหนึ่งมันก็จะประมวลผลก็จะบอกแล้วว่าตอนนี้แบตลูกนี้ มีโวลต์มีแรงดันเท่าไหร่ และอีกข้างก็คือว่ามี กี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้โชว์ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ มันจะอยู่ที่โหมดว่าชาร์จรถยนต์ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถจะเปลี่ยนโหมดได้ เพราะเรายังไม่ได้เสียบปลั๊ก อันนี้เราจะเสียบปลั๊กนะครับ พอเสียบปลั๊กจะขึ้นว่าชาร์จ ตอนนี้จะชาร์จที่ แรงดันจะมา สิบสี่จุดหก โวลต์ กระแสประมาณ สามจุดหก แอมป์ที่กำลังชาร์จอยู่ แล้วจะขึ้นว่าแบตเตอรี่ตอนนี้พอเริ่มชาร์จก็จะเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ ตาม ถ้าอยู่ Repair Mode มันจะขึ้นว่า Full ก็คือถ้าโหมดนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบหก ชั่วโมง ในการซ่อมแบตเตอรี่ การจะดูว่าการชาร์จนี้เสร็จหรือยังนะครับ ก็คือถ้าขึ้นว่า full full ก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้ว และขณะที่ โหมดซ่อมแซมที่ก็บอกว่า full มันจะขึ้น full ไปตลอดการซ่อม และจะขึ้น full เมื่อครบ สิบหก ชั่วโมง ตอนนี้แบตก็จะ ชาร์จที่ประมาณกระแส สาม แอมป์ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตขึ้นมา เก้าสิบ แล้ว เราจะขึ้นว่ากำลังชาร์จ